ค่ะท่านผู้มีเกียรติคะก่อนที่จะมาถึงงานมงคลสมรสในวันนี้ได้นะคะ ค่ะ Looknam กับบอลว่าไปเจอกันได้ยังไง ลองดูซิสองคนนี้จะพูดตรงกันหรือเปล่า
ครับก็เจอกันที่ทำงานครับน่าจะเมื่อ8ปีที่แล้วครับผมเจอที่บริษัทซันบีครับผมครับได้เจอกันครั้งแรกครับผมแล้วก็ยาวนานจนมาถึงวันนี้ครับ
เจอกันเขาจีบเรายังไงคะ Looknam บอกหน่อย
อ่ะ
ให้ Looknam ตอบบ้าง
ก็ ไปดูหนังกัน แต่ว่าตอนนั้นดูสามคนค่ะแล้วก็เจ้าบ่าวก็มาจับมือ ในโรงเนี้ยค่ะ
ว้าย
จับมือตลอดเลยไม่เอามือออกเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ดูหนังไม่รู้เรื่องเลยค่ะวันนั้น
แอบเนียนเหรอ
แอบเนียนแล้วก็หลังจากนั้นก็คุยกันแล้วก็ เป็นแฟนกันแล้วก็ได้มาแต่งงานกันถึงทุกวันนี้ค่ะ
บอลคะเราประทับใจอะไรแรกเจออะทำไมถึงไปจับมือเขาในโรงหนังหรือมันมืดแล้วมันแบบอะไรอะบรรยากาศมันได้หรือยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
บรรยากาศมันได้
เราเห็นอะไรในตัวเขาถึงแบบอยากได้เขามาเป็นแบบแฟน
อ๋อก็จริงๆทำงานด้วยกันแล้วก็เห็นเขาแบบว่าดูแลเราอย่างดีอะไรเงี้ยครับครับก็เลยตกหลุมรัก
ไปดูแลเขาก่อนเหรอคะแล้วปิ๊งเขาก่อนหรือเปล่าคะหน้า Looknam
อันนี้ต้องถามเขา
เออ
ก็ดูแล เหมือนน้องที่มาทำงานทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอาจจะเห็นในความดีของเราเขาก็เลยปิ๊งเราก่อนใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
เห็นด้วยความเป็นแม่ศรีเรือนดูแลคือเจ้าสาวอ่ะเป็นคนที่ชอบดูแลอยู่แล้วใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน ค่ะ
สวัสดีครับก็ เป็นเพื่อนบอลครับ ก็เห็นบอล กับพี่น้ำมานานนานแล้วครับ ก็เห็นมุมน่ารักของเขาครับ ก็อย่างพวกผมก็จะมีโอกาสได้ไปหาเขาที่บ้านก็มีการทำกิจกรรมน่ารักน่ารักทานอาหารกัน ก็ เห็นพี่น้ำและบอลนะครับ มีมุมที่น่ารักต่อกันเสมอ เราเห็นก็แบบดีใจ ว่าเพื่อนเราก็ได้คู่ครองที่ดีแบบพี่น้ำก็วันนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับ ที่สองคนนี้ได้แต่งงานกันสักทีก็ขอให้มีมุมน่ารักแบบนี้ตลอดไปขอบคุณครับ
หนึ่งท่านศอกนิดนึงค่ะ ก้มหัวลงไปชนนิดนึงค่ะบอล หันหน้าเอาจมูกชนไปเลยตรงไรผมใช่ไหมคะคุณแม่รักคะวันนี้นอกจากทำอาหารแล้วก็ยังเป็นแม่ศรีเรือนกันเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะ กอดคุณแม่หน่อยกอดทั้งสี่คนเลยได้ไหมคะอ๋อ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนะคะ ก็เป็นทั้งเพื่อนของปรมินทร์แล้วก็ของพี่น้ำด้วย ตอนนั้นเราทำงานที่เดียวกันนะคะ ก็เป็นคนที่อยู่ด้วยกันกับพวกเขาไปไหนมาไหนด้วยกัน3 คน ตลอดตั้งแต่ก่อนที่เขาจะตกหลุมรักกัน แล้ว ก็เป็นคนที่ไปดูหนังด้วยกัน <laughs> เป็นคนที่3ในวันนั้น แต่พลอยแบบไม่รู้เรื่องเลยเขาไม่รู้ว่าเขาแบบแอบไปจับมืออะไรกันตอนไหน นี่ก็ดูหนังสนุกอยู่คนเดียว เพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้ววันนั้นอ่ะเราดูหนังอยู่คนเดียว <laughs> มันเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขาไม่ได้ดูเนื้อหาหนังเลยในวันนั้น ใช่ไปดูเรื่อง The Mummy จำได้ที่เซ็นทรัลพระราม 3
ให้มีความสุขรักกันนานๆรักแต่น้อยแต่รักให้นานๆ
ครับ
นี่ก็ไม่แปลกใจค่ะ เพราะว่าเห็นเขาสองคนดู มันดูเข้ากันได้อะค่ะ แล้วก็ดูเขาแบบเป็นห่วงเป็นใยกัน ดูเหมาะสมกันนะคะ ก็ไม่แปลกใจจนมาจนถึงวันนี้ก็ คอยดูเขามาตลอดถึงบางทีก็อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีด้วยกันทั้งหมดเลย ดีใจด้วยมากๆนะคะ ขอให้อยู่ด้วยกันไป นานๆเลย มีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะน้องพลอยดูหนังผีกันเป็นหนังรักเฉยเลยนะคะ
แม่ขออวยพรให้ลูก
เอา
น่ารักคุณแม่ค่ะเริ่มดีแล้วค่ะวันนี้ตื้นตันเนาะ มีแต่น้ำตานะคะ พูดอะไรก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่เลยอ่ะ
ขอให้บอลกับลูกน้ำ รักกันนานๆแม่ขออวยพรให้ลูกทั้งสองรักกันนานๆมีลูกไวๆให้แม่ เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ประทับใจอะไรในตัวซึ่งกันและกันมากที่สุด
ก็ประทับใจในเรื่องของความนี่แหละครับเขาดูแลดีไม่ว่าจะเป็นงานบ้านงานเรือนแล้วก็แบบทำกับข้าวให้กินอะไรเงี้ยครับเขาเป็นคนดูแลแบบดีก็ประทับใจตรงนี้ครับ
แล้วเขาสวยไหมคะ
เขาสวยด้วย
ก็ประทับใจ ปรมีที่เขาแบบเหมือนเดิมเป็นคนใจเย็นแล้วก็ รักเราตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ค่ะ
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วหันหน้าจับมือเข้าหากันนิดนึงได้ไหมอะ ต่อหน้าสักขีพยานที่มาในงานมงคลสมรสของเราในวันนี้นับร้อยค่ะอยากจะให้สัญญาใจต่อกัน นับจากนี้เป็นต้นไปค่ะเชิญค่ะ
ก็ ต่อจากนี้สัญญาว่าจะ เป็นคนดูแลให้ปรมีตลอดไปค่ะ
ก็ต่อจากนี้สัญญาว่าเวลากินข้าวเสร็จจะไม่เอาจาน แช่ไว้ในซิงค์ครับจะล้างเลย แล้วก็เวลาเข้าห้องน้ำจะยกโถฉี่ขึ้นด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
วันนี้ดีใจที่ได้มาร่วมงานของเพื่อนนะคะก็ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆรักกันนานๆนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ